ไม่ต้องกลัวตกข่าว เงินเยียวยาเกษตรกร ธกส.ติดประกาศจ่ายเงิน 5,000 บาทตามหมู่บ้านห่างไกล เกษตรกรสามารถถอนเงินได้ตามวันติดประกาศ หลายคนที่ลงทะเบียนไปแล้ว ก็มีความวิตกกังวล เงินเข้าหรือไม่ ดังนั้น เพื่อลดความวิตกกังวลของเกษตรกร ธกส.ได้ทำการติดประกาศตามหมู่บ้านแต่ละตำบลว่าสามารถรับเงินได้วันไหน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็มาพร้อมข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ธกส.ติดประกาศรับเงินเยียวยาเกษตรกร หมู่บ้าน ไม่ต้องกลัวตกข่าว เงินเยียวยาเกษตรกร ธกส.ติดประกาศจ่ายเงิน 5,000 บาทตามหมู่บ้านห่างไกล เกษตรกรสามารถถอนเงินได้ตามวันที่ติดประกาศ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เป็นวันแรกที่รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นั้น หลายคนที่ลงทะเบียนได้รับเงินไปแล้ว ก็มีความวิตกกังวล เงินเข้าหรือยังไม่เข้า ดังนั้นเพื่อลดความวิตกกังวลของเกษตรกร ได้ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ไปติดตามหมู่บ้านแต่ละตำบลว่าสามารถรับเงินได้วันไหน แหล่งข่าวธนาคาร การเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เผย ว่าธนาคารมีข้อจำกัดในการ ให้บริการประชาชน ไม่สามารถโอนทีเดียวได้วันละ 10 ล้านราย ไม่มีระบบอะไรรองรับได้ถึงขนาดนั้น จำเป็นที่จะต้องมาทยอยจ่ายเงินโดยเฉลี่ย 1 วันจะโอนได้ประมาณวันละล้านราย และล้านรายเศษ ประกอบกับเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ไปชนกับการจ่ายประกันรายได้ปาล์มงวดที่ 6 กับชาวสวนปาล์มกว่า 300,000 ราย และนี่ หลักการในการโอนเงินก็คือจะ โอนเงินผ่านทุกสาขาที่เปิดดำเนินการ ประมาณ 1,200 สาขา ซึ่งสาขาหนึ่งอาจจะมีหลายตำบล ไม่ได้โอนหมดทุกตำบล เฉลี่ย 1 วันจำนวน 1 ล้านรายได้กี่ตำบล แต่ว่าได้ครบทุกสาขา 1อาจจะมี1หรือ2ตำบลก็แล้วแต่สรุปก็คือใน1อาจจะมี1ล้านรายหรือเหลื่อมมาเล็กน้อยอย่างไรก็ดีทางธกส.ได้แจ้ง ประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศขอความอนุเคราะห์กำนันผู้ใหญ่บ้าน ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านมารับเงินเยียวยาเกษตรกรตามวันที่กำหนด ตามตัวอย่างที่แจ้ง และนี่ก็คือข่าวสารทางด้าน มาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะคะ และก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะท้ายนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ